ไม่มีอะไรทำวันนี้ เอ้ย เกิดตรงนี้กันหมดเลยเหรอ ไปด้วย มา ฉันมาละ เดินอย่างใจเย็น ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โอ้ มา เอามาเฮ้ย มันหายตัวได้เร็วจัง ไม่ต้องคูลดาวน์เลยเหรอ เอ้ย หายอีกแล้ว จะไม่คูลดาวน์หน่อยเหรอ อ้าว ไอ้นี่ ไอ้นี่ กระโดดขึ้นมาตอนไหน หนีด้วยนะ เอื้อ ทำไมฉันแพ้อะ แล้วทำไมมันหายตัวได้ถี่อย่างนี้อ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงให้หายตัวได้ถี่ขนาดเนี้ย โอ้ ดูดิ เออ เราจะสู้ยังไงอ่ะ แล้วก็หายไปแก ไม่ต้องคูลดาวน์เลยเหรอ ทำไงอ่ะ ทำไงให้ไม่ต้องคูลดาวน์อ่ะ ต้องทำยังไง นี่ลอยไปเลย หายอีกแล้ว จะคูลดาวน์ซะหน่อยไม่ได้เหรอ พลขับมันระดับไหนวะ ถ้าเล่นแบบไม่ต้องคูลดาวน์ได้เนี่ย ลอยออกไป ไอ้แก แล้วจะทำยังไงอ่ะ จะสู้ยังไงอ่ะ จะแก้เรื่องคูลดาวน์มันยังไงอ่ะ เอา หมดคูลดาวน์แล้วก็ต้อง อืม อืม คูลดาวน์อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้โห ศึกนี้ ไม่มีแววชนะเลย เออ ได้ตัว กว่าจะได้สักตัว โอเค อ่ะ บูทต่อ ไป เดินหน้าไปเลยหนู สู้เขา สู้เข้าไป โอเค เอ้ย มาอีกแล้วเหรอ ตัวใหม่เหรอ มีกี่ตัวเนี่ย โอ้โห เทพเจ้าแห่งการล่องหนจริงๆ ไม่นึกไม่ฝันว่าต้องมาเจออะไรอย่างนี้ โอ้ยกระสาย เอ้ย อีกแล้ว เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว นั่นแหละ เออ กว่าจะได้สักตัว เฮ้ย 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 บูท เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดก่อน เอ้ย มีตั้งหลายตัว อย่ายิงกูคนเดียวดิ เฮ้ย ไม่เอานะ เพื่อน ไม่เล่นอย่างนี้ดิ เอาไป นี่ อัดให้ไททันเลย ลงมา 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 อ่ะ ลงแล้วก็ตุยดิ นี่ เอ้ย ลอยอีกแล้ว ไอเทพเจ้าแห่งการล่องหนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ เอ้ย จะแตกเอา จะแตกเอา โอ้ย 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 เออ ถอน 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 ถอนตัว ถอนตัว โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้โห เอาซะเสียงดับเลย นิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้น โอ้ย ยังมีเกราะอีก นี่อะไรเนี่ย บั๊กของใครวะเนี่ย บั๊กอะไรของใคร ใครมันทำบั๊กเอาไว้ จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว นิดเดียว เออ แตกเรียบร้อย มา เหลือตัวเดียวแล้วมา แตกแน่นอน เรียบร้อย ตัวต่อไป ถอยออกมา ถอยออกมา ไอ้นนยิงเพลินเลย ยิงเพลินเลย อ่ะ เราก็ยิงเพลินเหมือนกันเอา เฮ้ย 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 เอา เอาให้แตก เอาให้แตก เรียบร้อย เลือดจะหมดตัวแล้ว โอ้โห โอ้โห แล้วบั๊กอะไรของใคร ใครมันบั๊กยืดได้ขนาดนั้น เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมบั๊กเยอะจังวะ วาร์ปกลับมา ถ้าฆ่ามันไม่หมดเราก็แพ้อยู่ดีนี่หว่า ยังไงเราก็ต้องฆ่ามันให้หมด แล้วอะไรเป็นเส้นอย่างนี้ ดูท่าทางจะเอาเรื่องอยู่นะ เรียบร้อย ไอ้นี่ยังอยู่ ไอ้นี่ยังอยู่ ไอ้นี่ยังบินว่อนอยู่ แล้วมันบินบ่อยเกินบางที บินถ่วงเวลาด้วยนะ จะชนะซะหน่อยมันบินถ่วงเวลาไม่ให้ชนะว่ะ เอ้ย ไอ้นี่ เอาอีกแล้ว บินอีกแล้ว บินหนี บินถ่วงเวลา ดูมัน ดูมันทำ ดูมันทำ ไม่ยอมจริงๆเว้ยเฮ้ย โอ้อีกแล้ว ถ่วงเวลา โอ้โห เราแพ้ <laughs> ดูมันบินวนดิ <laughs> โอเค โอเค เทคนิคดี เทคนิคดี มา เรามาดูว่าเขาทำยังไงกันเมื่อกี้ ตัวไหนวะ ตัวไหนแล้วอะ ตัวนี้ดิ ใช่ไหม ดูดิ นี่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  น่าจะหุ่นตัวนี้ แล้วมันคือหุ่นตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ย แล้ว <laughs> แล้วมัน มันทำยังไงให้หายตัวได้ขนาดนั้นน่ะ ช่องนี้ไม่มี แล้วใครรู้ ใครรู้ว่าไอ้ล่องหนน่ะ ล่องหนดีทีมันใส่ของอะไรอ่ะ เออ อยากไปใส่บ้าง ถ้าจะล่องหนได้ทีขนาดนั้น <laughs> วันๆเจอแต่อะไรวะเนี่ย เกมนี้ ไปละ